ปั้นโมเดลตามอิโมจิ 30 วัน Day 10 เริ่ม อิโมจิในเซตนี้ก็จะเลือกมาเป็นหงส์ดอกบัวและฟอง ซึ่งบัวก็จะออกแบบให้หงส์อยู่บนดอกบัวและลอยอยู่บนน้ำนั่นเอง ตัวน้ำบัวก็จะทำเหมือนบึงที่มีใบบัวและดอกบัวลอยอยู่ มาค่ะเรามาเริ่มปั้นกัน เริ่มที่การใช้ sphere ทำเป็นส่วนหัวและส่วนตัว จากนั้นก็ใช้เครื่องมือท่อมาวาดเป็นเส้นๆเพื่อทำเป็นคอ ใช้คำสั่ง mirror ให้มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นก็รวมส่วนหัว ส่วนคอ ส่วนตัวเข้าด้วยกันแล้วก็ smooth แล้วก็มา smooth ส่วนปีกและส่วนตัวด้วย โมเดลนี้บัวอยากให้ปีกเด่นนิดนึง บัวเลยเพิ่มขนนกเข้าไปตรงปีกด้วย เรียงขนนกให้ซ้อนกัน 3 ชั้น จากนั้นปรับตำแหน่ง ใช้คำสั่ง mirror เพื่อให้มีทั้งสองด้าน ต่อด้วยการเพิ่มปากและตาค่ะ ตรงปากก็จะใช้เป็นสีส้มๆ ส่วนตรงตาก็เป็นสีดำ จากนั้นก็มา smooth ตรงปีกให้เขามีความเรียบเนียนมากขึ้น ไล่ระดับสีตรงปาก และใช้เครื่องมือพองมาเก็บ detail ค่ะ หลังจากเพิ่มสีดำลงไปตรงปากก็จะดูเหมือนหงส์มากขึ้นแล้ว ตอนแรกแอบเหมือนเป็ดอยู่นะเอามาต่อกันที่การไล่ระดับสีดอกบัวค่ะ บัวจะเพิ่มสีชมพูเข้มและสีส้มลงไปตรงดอกบัว จากนั้นก็มาดึงใบบัวให้ไม่สม่ำเสมอกัน ปิดท้ายที่การเพิ่มฟอง บัวจะเพิ่มฟองลงไปเยอะๆรอบๆตัวน้องหงส์เลยค่ะ คลิปต่อไปอยากให้บัวปั้นโมเดลจากอีโมจิอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ day ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย